ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงพากย์ภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า เหตุการณ์ไม่คาดคิดก่อนเข้าห้องเรียนไปดูกันเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องเป่าใหญ่แห่ง คุณครูก็โดนซอมบี้กัด
คุณครูครับตื่น
เอ้า ฉันฝันไปหรอเนี่ย เอ้า เจ้าซอมบี้คอหัก สงสัยฉันจะละเมอ <laughs> กินน้ำกันละกัน น้ำนี่มันก็สดชื่นดีจังเลยนะ เอาล่ะนักเรียนทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเช้าเข้าห้องเรียนกันได้หรือยัง
มาแล้วครับ ผมก็มาแล้วครับ ผมมาแล้วครับ ผมมาแล้วครับคุณครู
ผมก็มาแล้วครับ เอาล่ะนี่นาฬิกามันไม่หยุดร้องเดี๋ยวคุณครูขอจัดการมันก่อนนะนั่นเองคุณฮีโร่บายก็ฟังนาฬิกาล่วงแตกกระจายพังไปเลยจ้าเอาล่ะเป็นการไม่เสียเวลาวันนี้คุณครูก็มีภารกิจให้ทำนั่นก็คือ หมุนวงล้อมหัศจรรย์ไปดูกันเลยว่าแต่ละคนจะได้อะไร อ่านี่ก็คือวงล้อใหญ่นะที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้หมุนกันคนแรก skeleton
ผมผมมาตั้งใจหมุนให้ได้อันที่ดีที่สุดครับคุณครูผมจะเริ่มหมุนแล้วนะครับ ว้าว ผมได้ทองคำแท่งครับคุณครู หนักชะมัดเลยฉันยกไม่ไหวอ่ะอ่ะ
ไอ้ขาฉันตัวฉันทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้ยคุณครูจะบ้าตาย โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันจัดการเอง ทองคำแท่งนี่มันอะไรนักหนาเนี่ย มันจะหนักขนาดนั้นเลยเหรอ ว้าว เซ็กซี่ โอ้ย เอาไปเหอะ skeleton ฉันให้แก เฮ้ย อะ ฉันเจ็บ อ้าว โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เอาล่ะคนถัดไป skeleton girl
มาฉันสักทีสินะ ฉันอยากได้ผู้ชายหล่อๆน่ะอ่ะให้ขอหมุนกันละกัน ว้าว ฉันได้สมใจเลยอะผู้ชายหล่ออ้ายหล่อมากเลยเกาหลีสุดๆ
เกาหลีบ้าบออะไรนี่มันทรงโจรชัดๆ โอ้โถเอ้ยดูยังไงเนี่ยพวกเราอย่ามาทำอนาจารกันตรงนี้นะ ไม่ได้นะเพื่อนๆปิดตา โอ้โถอย่าเลียนแบบกันนะเด็กๆ เอาล่ะ อย่าไปเสียเวลากับคู่ของ skeleton เลย เรามาเจอซอมบี้กันเลยดีกว่า ตื่นเต้นชะมัดเลยอ่ะ ขอหมุนก่อนแล้วกัน โอ้เวียนหัว อ้าวฉันได้กล่องของขวัญเหรอ มาเปิดดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในคืออะไร คุณครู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 ครับ มันคือซอมบี้อะครับคุณครูช่วยผมด้วยครับ ผมจะทำยังไงดีอะฮะซอมบี้เหรอ นั่นมันเป็นแบบที่คุณครูฝันในตอนเช้านี่ ไม่นะ อย่ามาใกล้ฉันนะ อย่ามาทำอะไรลูกศิษย์ฉันนะ อย่านะ อย่ามาทำอะไรนะ ออกไป ออกไป นายเป็นซอมบี้นายออกไป
นาย
กัดครูฉันไม่ได้ นายออกไปเดี๋ยวนี้เลย ใครก็ได้ช่วยที นี่ ต้องเจอกับฉัน สุดหล่อ ฉันคือสุภาพบุรุษสุทธาเทพ นายต้องเจอฝ่าเท้าอรหันต์ของฉัน ฉันไม่ปล่อยให้นายรอดไปแน่เจ้าซอมบี้ โอ้โห ระหว่างนั้นก็ชุลมุนน่าดู เอาละไปนั่งที่กันได้เลย ไปยืนที่เดิมไม่ใช่ให้ไปนั่ง คนถัดไป Wither Skeleton
ครับผม ผมอยากได้อันดีๆกว่าคนอื่นนะคะ ผมขอหมุนก่อนแล้วกัน
เอาหมุนเร็วๆเข้าสิ อย่ามัวแต่ลีลานะ
ครับผม ผมกำลังหมุนอยู่นะครับ
อืม ผมได้กากบาทแล้วครับคุณครู ผมไม่ได้อะไรเลยอะทำไมทำไมผมไม่ได้อะไรเลยอะครับ
Five hours later.
โอ้ยเจ้า Wither อะไรของนายเนี่ยอยากบ่นเลยก็บ่นไปเลยโอ้คุณครูครับผมไม่ได้อะไรเลยเหมือนคนอื่นเลยอะครับผมผมขออีกทีแล้วกันครับโอ้ยฉันไม่ยอมง่ายๆหรอกฉันต้องการที่เดียวคนอื่น โอ้ ไม่นะนั่นมันเปียโนนี่โอ้ อ่ะ จบกันเจ้า Wither Skeleton เห็นไหมอันที่ไม่ได้มันก็ดีอยู่แล้ว เอาละนักเรียนทุกคนอยู่ในความสงบตอนนี้ก็เหลือใครกันนะที่ยังไม่ได้หมุน เออ Creeper แล้วกัน ครับผม ผมขอหมุนก่อนนะคะคุณครู แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรเนาะ อืม น้องสาวคุณครูครับ น้องสวยมากเลยอะครับ น้องเหมือนลิซ่าแบ็คพิงค์เลยอะครับ ฮะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยคุณครูครับผมตกหลุมรักน้องอะครับ เฮ้ย สวยมากเลยอะฉันก็ตกหลุมรักน้องอะฉันขอได้ไหมล่ะฮะเจ้า Creeper ไม่นะ อันนี้มันเป็นของของฉันนายจะมาเอาไปไม่ได้อ้าวฉันไม่ใช่ของของใครทั้งนั้น ไม่นะ นายจะทำแบบนั้นไม่ได้นะพิกแมน นี่มันของที่ฉันหมุนได้ มันไม่ใช่ของนะเธอ มันคือสิ่งที่มีชีวิตเหมือนเรานั่นแหละแต่ฉันชอบมากเลยอะน้องน่ารักมาก ไม่นะ ฉันไม่ให้นายออกไป ฉันโมโหแล้วนะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ก็ ก็สูญเสียพิกแมนไปเนาะ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราขอจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย